ยินดีต้อนรับสู่ Karatbars ด้วยวิกฤตการณ์ทางการเงินของโลก ทุกวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกแนะนำให้ปกป้องตัวเราเอง แต่ว่าจะทำอย่างไร เพียงพอหรือไม่สำหรับการมีแผนบำนาญ มีการแชร์ทางออก ซึ่งแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน ทุกคนกำลังพูดถึงสถานการณ์ทางการเงิน วิกฤตการณ์ทางการเงินของโลกนั้นเป็นจริง มีจำนวนคนที่กำลังกังวลใจมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง ผู้เชี่ยวชาญมีการแนะนำผู้คนมากมายที่ต้องการแลกเปลี่ยนเป็นทองคำ แต่พวกเขาทำไม่ได้ สำหรับคนส่วนมาก มันแพงเกินไปที่จะซื้อทองคำแท่งขนาดใหญ่ และในบางประเทศมันถึงกับเป็นไปไม่ได้ที่จะแลกเป็นทองคำ แต่มันกำลังจะเปลี่ยน การลงทุนอาจจะแพงมีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เราแลกเปลี่ยนเป็นทองคำขนาดแท่งเล็ก แท่งเล็กเพื่อที่จะสามารถแลกกลับได้ทีละน้อยในเวลาที่ต้องการ Karatbars อินเตอร์เนชั่นแนล ที่เกิดอยู่ในสตุตการ์ทเยอรมนี Karatbars ทำให้การแลกเปลี่ยนทองคำสามารถทำได้สำหรับทุกคน เป็นบริษัทเอกชน ควบคุมโดยกฎหมายเยอรมันที่เคร่งครัด แนวความคิดนี้เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันแปด เป็นที่รู้จักกันดีและเป็นที่ยอมรับและเชื่อถือ แลกเงินสดเพื่อทองคำ Karatbars กำลังขยายทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ ทองคำแท่งน้ำหนัก หนึ่ง กรัมขนาดมาตรฐาน ทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ที่หล่อขึ้นโดยอาตาเซ ที่ได้รับการรับรองโดย แอล บี เอ็ม เอ ทองคำแต่ละแท่งนั้นมีการเคลือบไว้ในบัตรพลาสติก บัตรพลาสติกที่มีหน้าที่เป็นใบรับรอง มีโฮโลแกรมเพิ่มให้กับการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษ มันทำให้ทองคำแท่งของเรามีคุณภาพ มีคุณค่ามากขึ้นและไม่ซ้ำกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ แม้จะมีการเพิ่มมูลค่าให้ แต่ราคาแลกเปลี่ยนเป็นไปตามราคาตลาด ได้รับการแนะนำโดย บันเดอร์สเปเรอร์ เป็นองค์การอิสระขนาดใหญ่ที่ดูแลผู้บริโภค ทำไมนั่นหรือ เพราะ Karatbars น่าเชื่อถือ และมันก็เป็นความฉลาดที่จะเก็บเงินสดไว้ในรูปของทองคำ แล้วทำไมต้องทองคำ มาดูประวัติ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาทองคำขึ้น สิบ เท่า ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันสิบเอ็ด ราคาทองคำขึ้น หนึ่งร้อย เท่า และในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบเอ็ด ราคาทองคำขึ้น ห้า เท่า ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายล้วนยอมรับว่ามันจะยังขึ้นต่อไป ทุกอย่างกำลังแพงขึ้นเรื่อยๆ ลองคิดดูมันก็เกิดเช่นเดียวกันกับทอง ราคาของทองอาจจะมีการลดลงได้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะเพิ่มขึ้น เงินสดสูญเสียมูลค่าเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อ เก็บเงินสด สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี จะได้เงินสดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อ อำนาจในการซื้อก็จะเหลืออยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ แต่สำหรับทองคำมีลักษณะของการเก็บสะสมมูลค่า แลกเงินสด สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนไปเป็นทองคำ เป็นเวลา ยี่สิบ ปี ก็จะเป็น สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์ และไม่ได้ทำให้อำนาจการซื้อลดลงเลย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เราแลกเปลี่ยนเป็นทองคำ ยินดีต้อนรับสู่ Karatbars ด้วยแผนที่สุดยอดในการคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้ทุกๆคนสามารถสะสมทองคำเปลี่ยนเงินสดให้เป็นทองคำได้ด้วย Dual System Pay Plan ทำไมต้อง Karatbars ย้ำอีกครั้งว่าทำไมต้อง Karatbars มีลูกค้ามากมายอยู่ในกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ และเป็นแนวคิดที่ได้รับการพิสูจน์แล้วตั้งแต่ปี สองพันแปด บริษัทที่เชื่อถือได้และเป็นที่ยอมรับนับถือ ควบคุมโดยกฎหมายเยอรมันที่เคร่งครัด ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ในขนาด หนึ่ง กรัมของทองคำแท่ง ผู้หล่อทองคำแท่ง อัตาคุลเช บริษัทอัตาเซ ซึ่งได้รับการรับรองโดย แอล บี เอ็ม เอ แนะนำโดย บี ดี เอส ซึ่งเป็นความปลอดภัยของคุณนั่นเอง แผนของ Karatbars จริงๆแล้วมีถึง เจ็ด ช่องทางของการรับรายได้ ตั้งแต่ หนึ่ง Direct Commission Unilevel Generation Bonus Package Bonus และในความเป็นเอกลักษณ์ของแผนของ Karatbars ก็คือ Dual Team Bonus Karatbars Pool Karatbars Gold Fund นะคะ แต่เรากำลังแนะนำแผน สิบสอง สัปดาห์สู่อิสรภาพทางการเงิน ซึ่งจะเป็นเพียงการนำเอาหนึ่งในส่วนของแผนที่มีอยู่ คือระบบของ Dual System มาทำให้สามารถใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง สัปดาห์ เพื่อจะสร้างอิสรภาพทางการเงิน มี สี่ ขั้นตอนง่ายๆที่ทุกคนทำได้ ตั้งแต่การสมัครฟรี เพื่อเปิดบัญชี Karatbars ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆ จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่มีให้เลือก ซึ่งเริ่มตั้งแต่แพ็กเกจบรอนซ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แพ็กเกจ silver สามร้อย ดอลลาร์ แพ็กเกจ Gold เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และแพ็กเกจ วี ไอ พี สองพัน ดอลลาร์ คอมมิชชั่นที่มีจาก สี่ แผนจะมีลักษณะของเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นที่เพิ่มขึ้นตามขนาดของแพ็กเกจ และมีการ cycle ที่เพิ่มขึ้นตามขนาดของแพ็กเกจเช่นกัน เป็นการเคลื่อนย้ายของเงินไปเป็นทองคำ เป็นลักษณะของการเคลื่อนย้ายเงินนั่นเอง โดยที่ข้อ สาม ก็คือการเปลี่ยนเงินสดที่มูลค่า หกสิบห้า ดอลลาร์ ไปเป็นทองคำ Move money ไปจาก paper money จากเงินที่เป็นกระดาษไปสู่เงินที่อยู่ในรูปของทองคำ หนึ่ง กรัมต่อสัปดาห์หรือมากกว่า ข้อ สี่ ในสัปดาห์แรก หาคนเพียงสองคนที่ต้องการทำในสิ่งเดียวกัน ทุกๆคนก็จะทำเหมือนกันในข้อ หนึ่งถึงสี่ ด้วยแผน Dual Team Bonus ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ โดยคอมมิชชั่นที่จะเกิดขึ้นในลักษณะของการ cycle ถ้าเป็น Silver ก็จะได้รับ สี่สิบ ดอลลาร์ Gold หกสิบ ดอลลาร์ วี ไอ พี แปดสิบ ดอลลาร์ และมีระบบของ unit ที่เมื่อเป็น unit ของ Silver ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ Gold ห้าสิบ วี ไอ พี หนึ่งร้อย และที่สำคัญคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นในกรณีของการมีการสะสมทองคำที่เป็นหัวใจของแผน สิบสอง สัปดาห์ ก็คือใน unit ที่เกิดขึ้นจาก หนึ่ง กรัมที่ทุกๆคนจะมีการสะสมจะอยู่ที่ หนึ่ง unit ซึ่งจะมีมูลค่าในการทำให้เกิดรายได้ในแผนของ สิบสอง สัปดาห์นั่นเอง แผน สิบสอง สัปดาห์สู่อิสรภาพทางการเงินในแพ็กเกจแรกของ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ได้มีตัวอย่างให้เห็นได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ทั้งหมดของทุกๆการเลือกแพ็กเกจนั้น จะเลือกจากกรณีของทุกๆคนสามารถแนะนำคนที่เริ่มต้นด้วยแพ็กเกจบรอนซ์เท่านั้น ก็คือแพ็กเกจที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ โดยจากแพ็กเกจบรอนซ์ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์นี้ เมื่อทุกคนทำตามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ ที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะทำให้มีรายได้จากเริ่มต้นที่อยู่ที่สัปดาห์แรก สิบสาม ดอลลาร์ และมีการเติบโตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ที่จะสามารถมีรายได้ถึง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ต่อสัปดาห์ และจะเกิดเช่นนี้ต่อต่อไป ดูรายละเอียด เนื่องจากว่าแผนของ สิบสอง สัปดาห์สู่อิสรภาพทางการเงินนั้น เป็นรายละเอียดที่อาจจะดูเป็นความซับซ้อน แต่เราสามารถที่จะมีตัวอย่างให้เห็นภาพว่าลักษณะที่จะเกิดขึ้นก็คือเริ่มจากสัปดาห์แรก จากตัวเรามีการแนะนำคนสองคน ก็จะเกิดคอมมิชชั่นในลักษณะที่มีตัวเลขเริ่มต้นเกิดขึ้น สัปดาห์ถัดไปในคนที่เราแนะนำเกิดการแนะนำคนเพิ่ม จะมีจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นโดยที่ทุกคนทำเช่นเดียวกันในข้อ หนึ่งถึงสี่ ด้วยแพ็กเกจบอลนี้รายได้เมื่อถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ก็จะมีรายได้ประจำสัปดาห์อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่สัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง รายได้ก็เกือบ เก้าพัน ดอลลาร์แล้ว สำหรับแพ็กเกจ Silver สามร้อย ดอลลาร์ เช่นเดียวกัน ทำข้อ หนึ่ง ก็คือการเลือกแพ็กเกจ Silver แล้วก็มีการแนะนำสองคน แล้วก็ทุกๆคนมีการเปลี่ยนเงิน หกสิบห้า ดอลลาร์ เป็นทองคำ หนึ่ง กรัมต่อสัปดาห์ ทุกๆคน หลักการเดียวกัน ก็จะทำให้คนที่เริ่มต้นด้วยแพ็กเกจ Silver ได้แนะนำคนที่เลือกแพ็กเกจบรอนซ์ทั้งหมดเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีโอกาสที่สัปดาห์ที่ สิบสอง จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สำหรับคนที่เลือกแพ็กเกจ Silver ซึ่ง จะให้รายละเอียดให้เห็นว่าแผนนั้นมี รายละเอียดของการคำนวณรายได้ที่ค่อนข้าง มีมีความละเอียดมากนะคะ ซึ่ง ในตัวเลขที่นำมาโชว์นี้จะให้เห็นถึง มันเป็นแผนที่คำนวณได้ในหลักการทางคณิตศาสตร์พิสูจน์ได้จริงนะคะ ก็จะมีให้เราได้สามารถเข้าใจได้ อันนี้จะเป็นกรณีแนะนำที่เริ่มต้นที่แพ็กเกจ Silver ก็คือ สามร้อย ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็จะมีช่องทางที่จะเป็นการ cycle นะคะ ที่เกิดจากการมีจำนวน unit ของคนที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จากหลักการที่มีจำนวนคนเข้ามาด้วย หลักการทำเดียวทำสิ่งเดียวกันซ้ำๆกันเหมือนเหมือนกันทุกๆคนนะคะ ก็ด้วยคำแนะนำในการที่จะเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจ Silver สามร้อย ดอลลาร์ จะมีตัวเลขที่ลงรายละเอียดได้ลักษณะนี้นะคะ ซึ่งแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ สำหรับลำพังเพียงแค่ เกิดจากการ cycle ของ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จะตรงนี้จะเป็นจำนวนจำนวนรอบของการ cycle จะเห็นว่าสัปดาห์ที่ สิบสอง เนี่ยจำนวนรอบของการ cycle จะสูงถึง สามร้อยแปดสิบสาม ถ้าเลือกที่แพ็กเกจ Silver ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจ Gold นะคะ ที่เริ่มต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ก็จะมีรายได้ในสัปดาห์ที่ สิบสอง เป็นถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ และแพ็กเกจ วี ไอ พี ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ จากรายได้ของช่องทางของการที่ cycle จากระบบที่มีการสะสมทองของคนทุกๆคนที่เข้ามาในโครงสร้างของเรานั่นเอง และถ้าเป็นแพ็กเกจ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะมีตัวเลขอย่างที่เมื่อสักครู่ดูในรายละเอียด ก็เมื่อสัปดาห์ที่ สิบสอง รวมในช่องทางของการมีค่าแนะนำบางส่วนเข้ามาด้วย ก็จะมีรายได้อยู่ถึง สองหมื่นห้าพัน กว่าดอลลาร์ และถ้าเป็นแพ็กเกจใหญ่ แพ็กเกจ วี ไอ พี นะคะ เมื่อถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ โดยเราขอสรุปให้เห็นภาพกันเลยว่าเริ่มต้นที่แพ็กเกจบอนนั้นจะมีรายได้ที่สัปดาห์ที่ สิบสอง สี่พัน กว่าดอลลาร์ เริ่มต้นที่แพ็กเกจ Silver สัปดาห์ สิบสอง จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แพ็กเกจ Gold เริ่มต้นที่ มูลค่าของทุนเริ่มต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จะมีรายได้เกิดขึ้นที่สัปดาห์ที่ สิบสอง สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และแพ็กเกจ วี ไอ พี สองพัน ดอลลาร์ จะมีรายได้ที่สัปดาห์ สิบสอง อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ โดยทุกๆคนในองค์กร มีการแนะนำสองคน โดยที่คนสองคนที่แนะนำในแผนที่คำนวณนี้ ทุกคนเลือกที่แพ็กเกจบรอนซ์เหมือนกันหมด จะเห็นว่าแผนนี้จะเป็นค่าที่ ค่อนข้างเป็นเป็นจริงได้เนื่องจากเป็นค่าล่างสุดแล้ว ในความเป็นไปได้ที่คนที่เราแนะนำจะมีการเลือกแพ็กเกจที่สูงกว่าบรอนซ์และอาจจะมีการแนะนำคนได้มากกว่าสองคนในในแต่ละคนที่เข้ามาสู่โครงสร้าง เพราะฉะนั้นโอกาสรายได้ที่ทำได้ในแผนของ Karatbars นั้นยิ่งใหญ่จริงๆ แผนคำนวณด้วยตรรกะทางคณิตศาสตร์ทำได้จริง สิบสอง สัปดาห์เท่านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ โดยที่โอกาสรายได้ที่จะมีเกิดขึ้นได้นั้นก็คือตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ กรณีที่มีการเลือกเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจบรอนซ์นะคะ ซึ่งมันเป็นรายได้ต่อสัปดาห์คูณ สี่ เข้าไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะคะ และแพ็กเกจ วี ไอ พี สี่คูณสี่ สำหรับ หนึ่ง เดือนก็จะอยู่ที่สูงสูงสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับราคาของทองนะคะ ไม่ว่าราคาทองจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือราคาทองคำจะอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทั้งหมดนี้เป็นรายได้ที่เกิดจากแผนของการทำซ้ำและทำในสิ่งง่ายๆในข้อ หนึ่งถึงสี่ ที่เราพูดกล่าวกล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ เงินในรูปของกระดาษนี้มันอยู่ในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเราใช้การโฟกัสนะคะ สาม เดือนนะคะ ก็จะทำให้ พลังของเราแล้วก็ความพยายามของเราเนี่ยระเบิดเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ในแผนนี้ไม่มีใครต้องเจ็บปวดนะคะ ในที่สุดเราก็มีโอกาสที่ซึ่งเรามีบริษัทที่มีความเข้มแข็งทางด้านการเงินเพียงพอและมั่นคงที่จะไม่จำเป็นต้องเรียกร้องค่าธรรมเนียมการสมัครจากสมาชิก ไม่มีค่าเว็บไซต์ ไม่มีค่าธรรมเนียมการต่ออายุประจำปีหรือค่ารักษายอดใดๆ อันที่จริงแล้วไม่มีใครต้องใช้จ่ายเงิน เพียงแค่แลกเปลี่ยนเงินตราในรูปกระดาษที่มันอยู่ในรูปของเงินที่ไม่ดีนะคะ ใช้ระบบการบริหารเงินสดส่วนตัวของคุณในช่องทางออนไลน์ แลกเปลี่ยนเป็นทองคำที่เป็นสกุลเงินเกรดดี หรือเป็นเงินดี ขอบคุณสำหรับเวลาและความสนใจของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ Karatbars และเราพบกันข้างในธุรกิจ Karatbars